สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเซมบูมอนเต็งอีกเช่นเคยครับ ในการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีนะฮะ วันนี้ยังคงอยู่ในโหมดฟุตบอลโลกรอบแรกเช่นเดิมครับ สี่ คู่อัดแน่นๆ เช่นเดิมอีกเช่นกันฮะ คู่แรกครับ ห้าโมงตรง แคเมรูนจะเจอกับเซอร์เบีย โดยคู่นี้จะถ่ายทอดสดทางช่องอมรินทร์ทีวีนะครับ คู่ที่สอง สองทุ่มตรง เกาหลีใต้จะเจอกับกาน่าครับผมถ่ายทอดสดทางช่อง True for You คู่ที่สาม บราซิลเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับ จะถ่ายทอดสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และคู่สุดท้ายโปรตุเกสเจอกับอุรุกวัยจะถ่ายทอดสดทางช่อง ห้า นะฮะ เมื่อวานนี้ผลงานผมอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ โดยรวมแต่ว่าทีเด็ด วี ไอ พี ที่ผมเน้นๆใน ไลน์ แอดเนี่ยเข้านะฮะสำหรับโมร็อกโกนะ อันนี้นี่เป็นบินหลักเลยใน ไลน์ แอด ถ้าใครอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ใน ไลน์ แอด วี ไอ พี เนี่ยน่าจะยิ้มแย้มแจ่มใสกันได้นะครับยังไงซะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามเอาคืนให้กับทุกท่านแล้วกันนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับฟังวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมๆกันเลยครับ เราไปที่คู่แรกกันครับ เตะเวลา ห้าโมงตรงในกลุ่ม G ทีมชาติแคเมรูนครับจะเจอกับเซอร์เบีย นัดแรกก็แพ้ด้วยกันมาทั้งคู่เลยนะครับ โดยสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้แคเมรูนถือว่าฟิตเต็มถังนะฮะ ไม่มีตัวเจ็บเลย ขณะที่เซอร์เบียเองเนี่ยอาจจะต้องรอเช็คความฟิตมิดฟิลด์จากยูเวนตุสอย่างฟิลิปคอสติชสักนิดหนึ่งนะครับว่าเจ้าตัวจะพร้อมลงสนามให้กับทีมได้หรือเปล่า รับรองได้เลยครับว่าวันนี้ใส่กันไฟแลบแน่นอนนะฮะเพราะว่ายังไม่มีแต้มด้วยกันทั้งคู่ โดยวันนี้ครับทางฝั่งแคเมรูนของกุนซือริโกแบซงจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นอันเดรโอนาน่านะฮะโกจากอินเตอร์มิลานคู่เซนเตอร์ฮาฟจะใช้เป็นชองชาลส์คาสเตเลโตจับคู่กับนิโคลัสเอ็นกูลูแบ็คขวาเป็นคอลินไฟแบ็คซ้ายเป็นนูฮูโตโลแผงกลางสามตัวนะครับจะเป็นมาตินฮองกล้าซามูเอลอุมเกิร์ตและแฟรงค์อังกินซ่าตัวนี้เด็กนาโปลีนะครับผมส่วนแผงเกมรุกสามประสานนะครับจะใช้เป็นไบรอันเอมบูโมจากเบรนท์ฟอร์ดอิริกแม็กซิมชูโปโมติงครับตัวนี้จากบาเยิร์นมิวนิกฮะแล้วก็คาวโทโกอิกัมบี้นะครับผมจากโอลิมปิกลียงกองหน้าถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับแคเมรูนมาดูที่ทางฝั่งเซอร์เบียกันบ้างครับกุนซือดรากันสตอยโควิชจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ผู้รักษาประตูจะเป็นวานยามิลิโควิชซาวิชนะฮะนี่โกโตริโนสามเซนเตอร์ฮาฟจะใช้เป็นสตาฮินยาพัฟโลวิชมิลอสเวลโควิชและนิโคล่ามิเลนโกวิชตัวนี้มาจากฟิออเรนติน่านะครับแผงกลางสี่ตัวครับฝั่งขวาสุดจะเป็นอันดริยาซิฟโควิชฝั่งซ้ายจะเป็นฟิลิปมาลาเดโนวิชแผงกลางสองตัวครับจะเป็นซาซาลูกิชจับคู่กับเซอร์เกย์มิเลนโกวิชซาวิชอันนี้ก็เด็กลาซิโอนะฮะโอ้ตัวเล่นในซีรีอาเยอะมากๆเลยกองกลางตัวรุกครับจะเป็นดูซานทาดิชฮะจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมส่วนคู่หน้าจะเป็นดูซานวลาโฮวิชนะครับกองหน้าตัวหลักจากยูเว่จับคู่กับอเล็กซานดรามิโตวิชนะฮะตัวนี้คุ้นเคยเลยตัวหลักของฟูลแลมซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับว่านัดแรกทั้งคู่ต่างพ่ายแพ้กันมาทั้งคู่ครับโดยฝั่งแคเมรูนเนี่ยพวกเขาแพ้สวิตเซอร์แลนด์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะฮะส่วนทางฝั่งของเซอร์เบียครับเจอของใหญ่ฮะแพ้บราซิลไปศูนย์ประตูต่อสองแบบชนิดที่เรียกว่าโอ้โห เจอบราซิลนี่ถล่มพับสนามบุกทั้งเกมครับแต่ประมาทไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเซอร์เบียเนี่ยผลงานในรอบคัดเลือกพวกเขาไร้พ่ายนะฮะจากการชนะหกเสมอสองและการที่พวกเขาแพ้บราซิลนัดที่แล้วเนี่ยถ้าดูกันตรงๆครับไม่ได้ว่าเล่นไม่ดีครับแต่บราซิลเนี่ยมันเหนือชั้นซะเหลือเกินฮะเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าเป็น Golden Generation ได้เลยก็ว่าได้นะฮะนับจากยุค Triple R เป็นต้นมาแล้ววันนี้ต้องเจอกับแคเมรูนที่ต้องการแต้มเหมือนกันนะฮะผมน่าสนใจครับว่าจะไหวหรือเปล่าเพราะว่าผลงานของพวกเขาเนี่ยในการเจอทีมจากทวีปแอฟริกาก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับสองครั้งหลังสุดเนี่ยแพ้รวดครับผมปี สองพันหก แพ้ไอวอรี่โคสต์สองต่อสาม แล้วก็ปี สองพันสิบ เนี่ยแพ้กาหน้าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งต้องดูครับว่าวันนี้เนี่ยแคเมรูนจะซ้ำรอยให้กับทีมจากทวีปแอฟริกาอีกครั้งไหมมาดูกันที่ฝั่งแคเมรูนกันบ้างครับนัดแรกพวกเขาแพ้มาเหมือนกันนะต่อสวิตเซอร์แลนด์อย่างที่ได้บอกไปซึ่งพวกเขาเคยผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ของฟุตบอลโลกมาแล้วนะแต่คือนานมากครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลยทีเดียวเท่านั้นยังไม่พอนะครับฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ยพวกเขามีผลงานที่แย่เอามากๆครับแปดนัดหลังสุดแพ้รวดทุกนัดเลยนะครับถ้ารวมนัดที่แพ้นัดล่าสุดต่อสวิตเซอร์แลนด์นี่ก็เป็นเก้าแมตช์พอดีนะก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่จะต้องแก้ไขนะครับสำหรับกุนซือมือใหม่อย่างริโกแบซงซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยก็มองว่าโอเคอยู่นะมีลุ้นนะครับถึงแม้ว่านัดแรกพวกเขาแพ้สวิตเซอร์แลนด์ก็จริงนะแต่รูปเกมสู้ได้ครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลสูสีกันเลยนะฮะโอกาสจบก็พอๆกันนะแพ้แค่ความคมนั่นแหละที่คมสู้ทีมจากยุโรปไม่ได้ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับสำหรับทีมจากทวีปแอฟริกาซึ่งเรทเปิดมาที่เซอร์เบียต่อครึ่งควบลูกนะครับผมว่ามันน่าจะเข้าอีรอบเดิมคล้ายๆกับแมตช์ที่พวกเขาแพ้สวิตเซอร์แลนด์มาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนั่นแหละฮะคือรูปเกมสูสีครับแต่ทีมจากยุโรปเนี่ยจังหวะจบทีเด็ดทีขาดมีมากกว่าครับหลายๆแมตช์ที่ผ่านมาก็ทำให้เห็นกันแล้วนะฮะว่าทีมจากยุโรปบางทีก็รูปเกมไม่ได้ดีกว่าอะไรมากมายครับแต่พอจังหวะเขาทำมันทำได้เนี่ยผลสกอร์ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะฮะส่วนตัวผมมองว่าเซอร์เบียน่าจะเฉือนได้ในที่สุดครับเฉือนแบบรูปเกมไม่ได้ดีกว่าครับแต่ว่าพวกเขาน่าจะสามารถเอาชนะแคเมรูนไปได้ในท้ายที่สุดนะฮะดูจากตัวผู้เล่นแล้วเนี่ยมีตัวซูเปอร์สตาร์ต่างๆมากมายที่เล่นอยู่ในลีกยุโรปนะฮะคือดูแล้วมันมีเยอะกว่าแถมช่วงกลางฤดูกาลด้วยเนี่ยหลายๆตัวยังฟิตเต็มถังอยู่นะครับเซอร์เบียน่าจะชนะได้นะฮะอันนี้หนึ่งบินครับและบินที่สองที่ผมฝากไว้หน่อยพอดีไปเจอสถิติตัวหนึ่งมาครับนั่นคือเจ็ดนัดหลังสุดในการเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของเซอร์เบียพวกเขาสามารถทำประตูได้เป็นแค่สี่ลูกเท่านั้นครับพวกเขายิงไม่เยอะฮะบอกเลยละกันสถิติตัวนี้ดังนั้นสกอร์ต่ำถือว่าเป็นอีกบินหนึ่งที่น่าสนใจละกันนะครับคู่นี้ก็อยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะผมให้อยู่สกอร์ต่ำอีกหนึ่งบินนะครับคู่นี้ฝากไว้สองบินนะครับผมเน้นพอๆกันนะฮะแต่ว่าไม่ต้องหนักมากนะ <laughs> ต่อเซอร์เบียราคาครึ่งควบลูกครับแล้วก็หยีสกอร์ต่ำราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งครับ คู่ถัดมาเวลาสองทุ่มตรงนะครับเกาหลีใต้จะเจอกับทีมชาติกาหน้าโดยนัดแรกเนี่ยเกาหลีใต้เสมอกับอุรุกวัยมาก่อนนะครับส่วนกาหน้าเนี่ยพวกเขาแพ้โปรตุเกสมาแบบเฉียดฉิวซึ่งวันนี้สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับไม่มีรายงานข่าวว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยนะฮะวันนี้น่าจะได้เห็นการเล่นที่เต็มที่เพราะว่าเนื่องจากถ้าใครเก็บสามคะแนนได้นี่ต้องบอกว่าสำคัญกับทีมเป็นอย่างมากนะครับทำให้นัดสุดท้ายเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นมากเลยทีเดียวเพราะถ้าพูดตรงๆแล้วเนี่ยหนักด้วยกันทั้งคู่นะครับนัดสุดท้ายกาหน้าจะเจออุรุกวัยส่วนทางฝั่งเกาหลีใต้เนี่ยจะเจอกับโปรตุเกสเดี๋ยววันนี้ครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมเกาหลีใต้ของเปาโลเบนโตจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นคิมซังกิลแผงหลังสี่คนนะครับผมตระกูลคิมทั้งสิ้นนะฮะเซนฮาร์จะเป็นคิมมินแจจากนาโปลีนะครับจับคู่กับคิมยังกวนแบ็คขวาเป็นคิมมูวานแบ็คซ้ายเป็นคิมจินซูแผงกลางสามตัวนะครับจะเป็นอีแจซุงกองกลางจากไมล์ศูนย์ห้าในบุนเดสลีกาเยอรมันครับเล่นร่วมกับวังอินบอมและจุงวูยองส่วนสามประสานเกมรุกครับแน่นอนฮะยังคงเป็นซองเฮอร์มินตัวค้ำครับจับคู่เล่นร่วมกับวังอุยโจและนาซังโฮขณะที่ทางฝั่งกาหน้าของออโต้แอตโต้ครับวันนี้จะมาในระบบ สาม ห้า สอง ผู้รักษาประตูจะเป็นลอเรนซ์อาติสามเซนต์ฮาฟครับจะเป็นดานิเอลอามาตี้นะฮะตัวเก่งจากเลสเตอร์เล่นร่วมกับอเล็กซานเดอร์จีกูและโมฮัมเหม็ดซาลีซูนะฮะอีกหนึ่งตัวจากพรีเมียร์ลีกนั่นก็คือของเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองแผงกลางห้าตัวครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นอาลีดูไซดูฝั่งซ้ายจะเป็นอับดุลบาบารามานตรงกลางครับเด็กปั้นจากอาร์เซนอลนะฮะโทมัสปาเตโมฮัมเหม็ดคูดัสและซาลิสอับดุลซาเมดคู่หน้าจะเป็นอังเดรอายิลนะครับกองหน้ามากประสบการณ์เล่นร่วมกับอินากิวิลเลียมนะครับผมตัวนี้เก่งนะฮะมาจากแอตเลติกบินเบาซึ่งกาน่าเองครับเป็นทีมเดียวในทวีปแอฟริกาที่สามารถผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกลึกที่สุดครับนั่นคือรอบ quarter final ในปี สองพันสิบ ครั้งนั้นถ้าจำกันได้นะฮะไปโดนโซเรสเนี่ยปัดบอลออกจากเส้นนะฮะแล้วก็โดนจุดโทษแพ้อุรุกวัยไปซึ่งนัดแรกพวกเขาพ่ายแพ้โปรตุเกสไปสองประตูต่อสามนะฮะทางด้านกุนซืออย่างออตโต้อัตโดเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อเลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษว่า special gift from the referee นะฮะก็คือมีเหน็บๆนะนะที่ทางกรรมการเนี่ยให้ลูกจุดโทษกับโปรตุเกสในลูกแรกนะฮะแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดสังหารเข้าไปนะครับคือเหมือนกับไม่เห็นด้วยกับลูกนั้นอะว่างั้นเถอะวันนี้การเจอกับเกาหลีใต้ของพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นงานที่เบาที่สุดนะครับผมถ้าว่าด้วยอันดับของโลกนะฮะในกลุ่มนี้นะเพราะว่าอุรุกวัยดูแล้วก็น่าจะหนักกว่าแต่สิ่งที่น่าสนใจครับนั่นคือพวกเขามีเปอร์เซ็นเทจการชนะทีมจากทวีปเอเชียที่น้อยมากๆนะครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับผมชนะได้ สิบสี่ เสมอ หก และแพ้ไป สิบแปด นะครับแต่การเจอกันครั้งหลังสุดของทั้งสองทีมเนี่ยเป็นกาหน้านะที่สามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับในการเตะกระชับมิตรเมื่อปี สอง พันสิบสี่ นานมากแล้วครับตั้งแต่ยุคที่กาหน้าเนี่ยโอ้โหมีพวกซูเลมุนตารีมีพวกอาซามอากิยานอะไรพวกนี้นะฮะแต่ในขณะเดียวกันสถิติของเกาหลีใต้ครับในการเจอทีมจากทวีปแอฟริกาเนี่ยมี percentage ชนะสูงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับคือชนะ ยี่สิบเจ็ด เสมอ สิบห้า และแพ้ สิบสาม ซึ่งนัดแรกพวกเขาก็ทำผลงานได้ดีอีกด้วยนะครับในการเสมอกับอุรุกวัยไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครองบอลสูสีครับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสยิง หก ครั้งครับ อุรุกวัยมี สิบ ครั้ง ซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยยิงไม่ตรงกรอบกันเลยนะ แต่เป็นอุรุกวัยเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมียิงชนเสาชนคานไป สอง ลูกนะ เกาหลีใต้นี่เกือบโดนเหมือนกันจะพูดไปแล้ววันนี้เนี่ยเซนบูมมองว่าสูสีมากๆนะครับ คือทั้งสองทีมต้องการ สาม แต้มด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ ซึ่งดูฟอร์มจากนัดแรกแล้วเนี่ยมันกินกันไม่ลงนะ กาหน้าเล่นกับโปรตุเกสถึงแม้ว่าพวกเขาจะแพ้ครับ แต่ว่ารูปเกมถือว่าไม่ได้เป็นรองอะไรมากมายนะ แล้วทุกครั้งที่ได้สวนมาเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างความลำบากใจให้กับโปรตุเกสได้ทุกครั้งครับ ก็ยิงได้สองลูกอ่ะ คุณคิดอย่างนี้ละกัน นักเตะชุดนี้อาจจะไม่ได้มีตัวดังอะไรเยอะแยะเหมือนในอดีตครับ แต่ว่าประสิทธิภาพของเกมในการขึ้นเกมแล้วก็สวนกลับครับ ค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็แข็งแกร่งมากๆ แต่ในอีกทางหนึ่งเกาหลีใต้ก็มีจุดเด่นในเรื่องของระเบียบวินัยของเกมครับ แน่นอนญี่ปุ่นเกาหลีขึ้นชื่อเรื่องนี้มากๆ แล้วก็เรื่องของ basic นักเตะรวมถึงซูเปอร์สตาร์ของพวกเขามีหลายตัวนะครับในชุดนี้นะ ก็อย่างที่บอกนำโดยซองเฮิงมินนั่นแหละ ถ้าพูดถึง skill การเตะผมมองว่าเกาหลีใต้ยังเหนือกว่าครับ ระเบียบวินัยเกาหลีใต้ก็ยังเหนือกว่าแต่ที่เป็นรองน่าจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายนะฮะ ดูแล้วเนี่ยยังไงซะนักเตะทางฝั่งกาลทวีปเนี่ยคงจะแข็งแกร่งกว่านะ ตัวใหญ่กว่าหนากว่าอยู่แล้วล่ะ วันนี้กาหน้าเนี่ยถ้าอยากจะสู้เกาหลีใต้ได้ต้องฟิตให้จบ เก้าสิบ นาทีนะฮะ ไม่งั้นเกิดผ่อนผ่อนหย่อนหย่อนขึ้นมาเนี่ยโดนสมขาวเอาเรื่องเหมือนกัน อัตราต่อรองครับเปิดมาที่เกาหลีใต้ต่อปอปอถ้าดูจากทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งแรกที่ผมจะให้ก่อนเลยคือสกอร์ต่ำนะครับ คือผมมองว่ารูปเกมเนี่ยมันจะสูสีนะ แล้วก็เกาหลีใต้น่าจะกดทางด้านของกาหน้าลำบากอะครับผม คือการเจาะมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายสักเท่าไหร่ เกาหลีใต้ชุดนี้ถ้าไม่นับซองเฮิงมินนะ ผมว่าตัวอื่นเนี่ยจบไม่ค่อยคมอะเอาตรงๆ ดูจากเกมที่เจออุรุกวัยแล้วเนี่ย จังหวะช้าจังหวะเข้าฮอสเนี่ยไม่ค่อยมีนะ คือต้องรอซองเฮิงมินทั้งปั้นทั้งจบอะส่วนกาหน้าเองผมก็ว่าไม่น่าจะมีโอกาสมาทะลวงเกาหลีใต้อะไรได้มากนะ คือนัดแรกที่พวกเขาชนะโปรตุเกสอ่ะขออภัยที่พวกเขายิงโปรตุเกสได้สองลูกเนี่ย คือโปรตุเกสเล่นเกมบุกเปิดหน้าแรกนะครับ มันก็เลยออกมาเป็นทรงนั้นเกมสนุกไป แต่การเจอกับเกาหลีใต้ในวันนี้เนี่ยรูปเกมนะครับมันจะต่างออกไปฮะ เกาหลีใต้คงไม่ได้มาเปิดแลกบุกใส่แบบโปรตุเกสแน่นอนครับ คงออกมาอึดอัดฮะยิงเต็มที่ก็ลูกหนึ่งนะ อันนี้ความเห็นผมเลย สกอร์บินต่ำให้ก่อนเลยหนึ่งบินนะครับ แต่ถ้าจะให้เลือกว่าใครชนะในวันนี้ ราคาเกาหลีใต้ต่อปอปอ ผมก็ไม่รู้นะผมชอบเกาหลีใต้นะผมเชียร์เกาหลีใต้นะแต่ผมรู้สึกว่าโอกาสจบเสมอมันสูงอะแล้วกาหน้าเองก็ไม่ใช่กระจอกกระจอกอะผมว่าคงไม่ถึงขั้นแพ้หรอกนะโอกาสเสมอน่าจะสูงสุดนะครับถ้าเลือกจริงๆก็คงต้องเลือกรองกาหน้าราคาปอปอนะฮะแต่อยากให้เน้นไปที่บินหลักของผมคือสกอร์ต่ำละกันนะครับเพราะงั้นคู่นี้ฝากไว้สองบินนะครับผมบินหลักเลยนะฮะสกอร์ต่ำสองลูกและบินรองครับผมอยู่รองกาหน้าราคาปอปอครับคู่ถัดมาเวลาห้าทุ่มตรงครับในกลุ่ม G บราซิลฮะจะเจอกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งทั้งคู่เองก็ต่างฝ่ายต่างเก็บสามคะแนนมาได้ในนัดแรกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้ามีผลแพ้ชนะทีมที่ชนะจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์โดยทันทีนะครับซึ่งบราซิลเองอาจจะมีเสียวเล็กน้อยนะเนื่องจากซูเปอร์สตาร์ของทีมอย่างเนย์มาร์เนี่ยต้องรอเช็คฟิตนะครับนัดแรกเล่นไปโดนหวดไปเยอะเหมือนกันนะฮะไม่รู้ว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าขณะที่ยังต้องรอเช็คความฟิตอีกรายนึงด้วยนั่นคือกองหลังนะฮะจากยูเวนตุสอย่างดานิโลนะครับส่วนฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ครับผมค่อนข้างพร้อมฮะจะมีเช็คฟิตเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือทางด้านของเรนาโตสเตเฟนกองกลางจากลูกาโน่นะครับทีมในลีกสวิตเซอร์แลนด์เดี๋ยววันนี้ครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมบราซิลของตีเต้ครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นอลิซองเบเกอร์เซนฮาจะเป็นมาควินยอสจับคู่กับเตียโกซิวาอันนี้อดีตเคยเล่นร่วมกันอยู่ช่วงหนึ่งนะในการเล่นที่ เปแอสเช นะครับแบ็คขวานะฮะวันนี้อาจจะได้เห็นดานิเอลอัลเบสนะฮะตัวเก่าลงสนามอีกครั้งแบ็คซ้ายจะเป็นอเล็กซานโดรแผงกลางครับจะเป็นเฟร็ดจับคู่กับคาเซมิโลอันนี้แผงกลางขั้นเทพจากแมนยูเลยนะเนี่ยเทพจริงไม่จริงเดี๋ยวรู้เรื่องครับแผงกลางรุกสามตัวครับจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์จากมาดริดอันโทนีจากแมนยูแล้วก็ราฟินญานะครับจากบาร์เซโลนาโอ้แผงกลางนี่โคตรโหดเลยนะส่วนหน้าเป้าวันนี้นะครับถ้าเนย์มาร์ลงไม่ได้ก็คาดว่าจะเป็นริชาร์ลิซอนนะครับผู้ยิงสองประตูในนัดแรกลงสนามนะฮะส่วนทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ของกุนซือมูรัตยาคินครับวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันผู้รักษาประตูจะเป็นแยนซอมเมอร์นะครับจากโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัตนัดแรกนี่เซฟกระจุยเล่นดีมากฮะเซนเตอร์ฮาฟจะเป็นนิโก้เอลเวดีจับคู่กับมานูเอลอาคันยีแบ็คขวาเป็นซิเวนวิทแมร์แบ็คซ้ายเป็นริคาโดโรดิเกสแผงกลางสองตัวครับผมกลางรับนะฮะจะเป็นเรโมฟรูเลอร์จับคู่กับกรานิตชาก้าแผงกลางรุกสามตัวครับจะเป็นเชอร์ดานซากิรีชิบิลโซและรูเบนวากัสส่วนหน้าเป้าจะเป็นบริลเอมโบโลโดยนัดแรกสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยพวกเขาชนะแคเมรูนมาได้เฉือนๆนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของบริลเอมโบโลแต่ถ้าดู stat จริงๆรูปเกมโดยรวมนี่ไม่ได้เป็นต่อแคเมรูนแม้แต่น้อยเลยนะครับครองบอลสูสีครับอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดต่อ สี่สิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสจบมากกว่าเล็กน้อยจริงๆครับอยู่ที่ แปด ครั้งต่อ เจ็ด ครั้ง ยิงตรงกรอบเท่ากันที่ สาม ครั้งอีกด้วยนะครับ อัตราการพาสบอลนะฮะสวิตเซอร์แลนด์ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้ง ขณะที่แคเมรูนเนี่ย ห้าร้อย ครั้ง สูสีทุกสถิติเลยครับ ต่างแค่เรื่องประตูลูกเดียวครับผมที่สวิตเซอร์แลนด์ทำได้ ซึ่งไอจุดเปลี่ยนเล็กๆ จุดต่างเล็กๆตรงนี้เนี่ยมันทำให้เขาได้ สาม คะแนนอันมีค่ามาก่อนนะครับ การเจอกับบราซิลนัดเนี้ยถือว่ายากแน่ๆแหละ เพราะว่าพวกเขาเจอกับทีมที่เรียกได้ว่าเป็นเต็งหนึ่งของการแข่งฟุตบอลโลกในครั้งนี้เลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่ สอง ครั้งหลังสุดที่สวิตเซอร์แลนด์เจอกับบราซิล พวกเขาไม่แพ้เลยนะครับ แถมชนะได้หนึ่งนัดอีกด้วย และการเจอกันครั้งหลังสุดครับผมเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะฮะในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด เนี่ยแหละครับผม ตอนนั้นเนี่ยก็สามารถยันเสมอบราซิลไปได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งด้วยนะ อยู่ร่วมสายเดียวกันนะครับ ซึ่งครั้งนั้นเองถึงแม้ว่าจะเสมอกันแต่โอกาสบราซิลเนี่ยมีมากถึง ยี่สิบ ครั้งนะสวิตเซอร์แลนด์มีเพียงแค่ หก ครั้งเท่านั้น ครองบอลก็มากกว่าแบบ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แต่ผลสกอร์กลับจบลงด้วยการเสมอนะฮะ บราซิลไม่คมเองขณะที่บราซิลนัดแรกพวกเขาชนะเซอร์เบียมา สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่ารูปเกมนี่เหนือกว่าแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ ครองบอลเยอะกว่าอยู่ที่ ห้าสิบเก้าต่อ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสจบมากจริงๆครับ ยี่สิบสี่ ครั้งตรงกรอบ สิบ ครั้งครับผม เป็นประตู สอง ครั้งนะฮะ ผู้รักษาประตูเซอร์เบียเนี่ยแหมมีเซฟด้วยนะ เซฟเยอะมากๆ จี๊ดจ๊าดและดุดันครับ สมกับเป็นทีมเต็งในปีนี้แต่ทว่าการที่พวกเขาเนี่ยต้องเสียเนย์มาร์ออกไปนะครับผม นั่นทำให้หลายๆฝ่ายก็คิดนะครับว่าบราซิลจะเป๋หรือเปล่านะฮะ โอ้โห ก็ตัวหลักนะ แล้วก็เป็นซูเปอร์สตาร์ดังของทีมด้วยอ่ะ ทัศนะของเซียนบูมในวันนี้นะครับ คือมองว่าสวิตเซอร์แลนด์เป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งเลยนะ แต่ว่าพวกเขาหมดยุคทองมาแล้วครับ ยุคนี้ถามว่าดีไหมผู้เล่นถือว่าใช้ได้ครับ ไม่ขี้เหร่ครับ แต่ถ้าถามว่าดีเท่าเมื่อก่อนไหมที่ชนะบราซิลได้ในการเล่นกระชับมิตรเสมอบราซิลได้ในฟุตบอลโลกที่รัสเซียครั้งหลังสุด ผมก็ต้องตอบว่าไม่ครับ ขณะที่บราซิลเนี่ยดีขึ้นมานะครับผมนักเตะหลายคนก็อย่างที่อ่าน line up ไปนะ คือเก่งทุกตัว เป็นหลายคนที่อยู่ในช่วงที่กำลัง peak ด้วยเรื่องของเรื่องนะครับ เป็นนักเตะ gen ใหม่ที่น่าสนใจ แล้วก็มีการผสมผสานกับนักเตะรุ่นเก่าด้วยอย่างดานิเอล อัลเบสอย่างเงี้ยครับผมอย่างเนย์มาร์อะไรแบบนี้ มาควินยอส เตียโกซิลวาผมว่ามันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะครับ แล้วก็ดูบราซิลเล่นแล้วมันเพลิดเพลินเจริญตาซะเหลือเกิน คือสมจริงๆครับกับการที่พวกเขาถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งของปีนี้ และผมว่าโอกาสที่พวกเขาจะคว้าแชมป์โลกได้เนี่ยให้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อัตราต่อรองวันนี้ฮะเปิดไปที่บราซิลต่อหนึ่งลูก ผมมองว่าไม่แพงเลยครับ กับการเล่นนัดที่สองนะที่บราซิลเนี่ยยังต้องการสามคะแนนอยู่ถ้าเป็นนัดสุดท้ายที่ปล่อยไปแล้วเนี่ยไม่แน่นะครับผม วันนี้ผมว่าบราซิลชนะสวิตเซอร์แลนด์ได้นะครับ และผมมองว่าพวกเขาน่าจะชนะได้เกินสองลูกด้วย คือผมอ่านว่ากลุ่มนี้เนี่ยเซอร์เบียเป็นทีมที่แข็งที่สุดนะครับ รองจากบราซิล ถ้าบราซิลเนี่ยเล่นกับเซอร์เบียได้แบบสบาย สบายทีนขนาดเนี้ยผมว่าสวิตเซอร์แลนด์ก็คงไม่คณามือนะครับโบราณเคยบอกไว้ว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางนะฮะคู่นี้ผมให้อยู่ต่อบราซิลบินเดียวเลยครับหนึ่งลูกถ้วนฮะ และคู่สุดท้ายนะครับเตะเวลาตีสองตรงในกลุ่ม H โปรตุเกสครับที่เก็บสามคะแนนมาได้ก่อนในนัดแรกจะเจอกับอุรุกวัยนะฮะที่นัดแรกทำได้เป็นแค่เสมอกับเกาหลีใต้มาโดยวันนี้ครับผมสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสมบูรณ์ครับมีเป็นแค่ทางฝั่งอุรุกวัยที่ต้องรอเช็คความฟิตทางด้านของโรนัลด์ อาราโคเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นเองซึ่งเจ้าตัวเองก็มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับผมมาก่อนที่ทัวร์นาเมนต์นี้จะเริ่มแล้วนะฮะสำหรับกองหลังจากบาร์เซโลนานอกนั้นพร้อมลงสนามได้ทุกตำแหน่งนะครับวันนี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมโปรตุเกสของกุนซือเฟอร์นันโดซานโตสจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นดิโอโก้คอสตาเซนเตอร์ฮาฟจะเป็นรูเบนดีเอสจับคู่กับดานิโลเปเรราแบ็คขวาเป็นจาวกันเซโลครับตัวนี้เด็กแมนซิตี้แบ็คซ้ายเป็นราฟาเอลเกเรโรแผงกลางสามตัวครับเบอร์นาโดซิวาอันนี้เด็กแมนซิตี้อีกแล้วนะฮะแล้วก็เล่นร่วมกับรูเบนเนเบสแล้วก็วิลเลียมคาวาโยครับตัวนี้โอ้ใช้ได้นะช่วงนี้เล่นดีอีกครั้งหนึ่งส่วนสามประสานเกมรุกครับจะเป็นคู่แพ็กเกจจากแมนยูอย่างบรูโน่เฟอร์นันเดสคริสเตียโนโรนัลโดครับและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจาเฟลิกซ์จากแอตเลติโกมาดริดจริงๆจะบอกว่าโรนัลโดเป็นเด็กแมนยูก็ไม่ได้แล้วนะล่าสุดเพิ่งจะยกเลิกสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอดูครับว่าทางฝั่งพี่โดเนี่ยจะไปอยู่กับทีมไหนต่อนะครับเชลซีหรือเปล่านะไม่แน่ใจส่วนทางฝั่งอุรุกวัยครับกุนซือเดียโก้อลอนโซวันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นกันครับชนกันไปเลยผู้รักษาประตูจะเป็นเซอร์คิโอโรเชสเซนเตอร์ฮาฟคู่ครับจะเป็นเดียโก้โกดินนะครับจับคู่กับโฮเซ่มาเรียกิบิเนสอันนี้จอมเก๋าเลยนะแบ็คขวาเป็นมาตินซาเซเรสครับแบ็คซ้ายเป็นมาเทียสโอลิเวราแผงกลางสามตัวจะเป็นเฟเดริโกบาเบเดจากเรอัลมาดริดนะฮะตัวนี้เล่นดีด้วยนัดแรกถือว่าโดดเด่นมากๆนอกจากนี้แล้วก็ยังมีโรดิโกเบนทันคูจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับแล้วก็มาเทียสเวซิโนส่วนสามประสานเกมรุกครับก็จะเป็นอดีตเด็กหงอย่างหลุยส์ซัวเรสฮะเล่นร่วมกับเด็กหงปัจจุบันอย่างดาร์วินนูนเยสและอีกตัวหนึ่งก็คือฟาคุนโดเปลิสทรีนะครับผมเป็นกองหน้าดาวรุ่งที่เล่นอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยนัดแรกอุรุกวัยเนี่ยถ้าจะพูดว่าทำผลงานน่าผิดหวังไหมก็อาจจะไม่เชิงนะครับเพราะเกาหลีใต้ชุดนี้ก็ถือว่าแข็งเหมือนกันแต่อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่แพ้นะครับผมเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ซึ่งการเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะถ้านับแค่เฉพาะรอบแบ่งกลุ่มหรือว่า group stage นี่เองเนี่ยอุรุกวัยนะครับไม่เสียประตูให้กับทีมไหนเลยนะในห้านัดหลังสุดนะครับผมครั้งหลังสุดที่พวกเขาเสียประตูนี้ย้อนกลับไปฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ เลยนะครับที่โดนเวนรูนี่ทำประตูใส่ก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งครับที่เกมรับเหนียวแน่นเอาเรื่องมันเลยน่าสนใจอย่างมากครับเพราะว่าโปรตุเกสเป็นทีมที่เน้นเกมรุกนะฮะวันนี้ครับทีมที่มีเกมรับดีจะเจอกับทีมที่มีเกมรุกที่ดีต้องดูว่าจะออกมายังไงโรนัลโดเองที่ยังไม่มีสังกัดใหม่ไปเนี่ยจะโชว์ของมากน้อยแค่ไหนอีกด้วยโดยโรนัลโดเองนะครับเป็นนักเตะคนแรกและคนเดียวครับที่สามารถทำประตูได้ ทุกครั้งในการลงเล่นฟุตบอลโลกนะครับทั้งหมด ห้า ครั้งนับตั้งแต่ปี สองพันหก เป็นต้นมาสุดยอดนักเตะจริงๆนะครับและถ้าพูดถึงผลงานของโปรตุเกสในการเล่นรอบอ่ารอบแบ่งกลุ่มนะฮะหรือว่า group stage เองเนี่ยพวกเขาก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆโดย ห้า เกมหลังสุดในการเล่นรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลโลกนะครับก็คือรอบนี้แหละพวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นะฮะเสียไปแค่ สอง ประตูเท่านั้นและยิงได้มากถึง สิบหก ประตูครับโอ้โหค่าเฉลี่ยการยิงประตูนี่สูงปี๊ดนะวันนี้เซียนบูมเองก็เชื่อว่าโปรตุเกสพวกเขาก็คงมาในสไตล์เดิมนะครับที่พวกเขาถนัดนั่นคือเปิดเกมรุกเข้าใส่เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดแข็งของพวกเขาอยู่แล้วนะฮะส่วนจุดอ่อนก็อย่างที่รู้ๆกันในนัดแรกครับนั่นก็คือเกมรับนั่นเองดูแล้วแอบหลวมอยู่หน่อยๆเหมือนกันวันนี้เจอกับอุรุกวัยเนี่ยแอบเสียวๆเหมือนกันนะว่าจะโดนยิงใส่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดดูวัดกันจริงๆฮะณวินาทีนี้นะครับผมความคมของทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าโปรตุเกสดูแล้วเนี่ยมีภาษีดีกว่าครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยมีความแน่นอนมากกว่าอุรุกวัยนะคืออุรุกวัยนัดแรกที่ดูกับเล่นกับเกาหลียังมีโอกาสแต่ว่าก็ยิงที่ยิงขว้างไปบ้างพอสมควรเหมือนกันอัตราต่อรองเปิดวันที่โปรตุเกสต่อครึ่งลูกนะครับผมขอวัดใจเชียร์โปรตุเกสดีกว่าฮะว่าจะชนะได้นะครับแต่จะชนะแบบมีสกอร์ทั้งสองฝั่งผมอ่านอย่างนี้นะฮะซึ่งพอพูดมาขนาดนี้แล้วก็ขอฝากไว้อีกบินหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือสกอร์สูงนะฮะเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งผมเชื่อว่าน่าจะยิงกันแบบ สองหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ฝากไว้สองบินครับอยู่ต่อโปรตุเกสราคาครึ่งลูกและอยู่สกอร์สูงราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งครับและเหมือนเคยครับในช่วงท้ายคลิปนี้เรามาสรุปผลการวิเคราะห์ของผมในคลิปนี้นะฮะย้ำครับย้ำทุกคลิปครับผมว่าทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ขอแค่เป็นแนวทางของทุกท่านนะครับการลงทุนอยากให้ทุกท่านตัดสินใจด้วยตัวเองนะฮะฟังคลิปช่วยฟังกันให้จบด้วยนะพวกสายเกรียนต่างๆนี่อย่าเกรียนกันให้มากนะครับใจเย็นๆนะฮะเอาวันนี้สี่คู่ครับคู่แรกให้สองบินนะครับให้อยู่ต่อเซอร์เบียราคาครึ่งควบลูกแล้วก็สกอร์ต่ำสองลูกควบสองลูกครึ่งคู่ที่สองครับผมให้อยู่รองกาหน้านะราคาปอปอแล้วก็อยู่สกอร์ต่ำสองลูกคู่ที่สามนี่ต่อบราซิลแรงๆครับราคาหนึ่งลูกถ้วนและคู่สุดท้ายครับให้สองบินอีกเช่นกันอยู่ต่อโปรตุเกสราคาครึ่งลูกและอยู่สกอร์สูงราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะฮะยังไงฟุตบอลโลกรอบนี้ก็ใกล้จะจบรอบแรกแล้วเดี๋ยวน่าจะได้รู้แล้วครับว่าใครกันบ้างที่จะตบเท้าผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปนะครับแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกับเซียนบูมได้อีกครั้งครับผมในการวิเคราะห์วิจารณ์เช่นเดิมนะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับ